ฮัลโหลสบายดีมันนี้สิพามาทักลายง่ายๆเนาะลายนี่เม่นห้เฮาเฮ็ดตองสิบตองบวกเกนะ้าเนาะคอยสิเฮ็ดสิบตองสองเถื่อะไรบวกเกนะ้าเนาะเมื่อเฮาเฮ็ดตองได้ตามความยาวที่เฮาต้องการและนะ้วเนาะคอยเฮ็ดสิบสิบตองสองเถ้อเป็นซาวแล้วบวกอีกเก้าเป็นซาวเกนะ้าตองเนาะตองทำาแวแถวทำอิดจะเป็นแถวทั้งหน้าไม่นห้เฮาทักลงสอง หลังจากนั้นให้เอาได้เกาะมาทางหน้าแล้วปลดออกหาตองเนาะปลดออกหาตองแล้วเอาได้เกาะไปทางหลังแล้วให้เเอาถักลงหาตอง เอาได้ก็ามาทางหน้าปุดออกหาตองเห็ดแบบเกานะ่าเนาะเอาได้ก็ไปทางหลังและกระทักลงหาตองเอาได้ก็ามาทางหน้า ปุดออกหาตองเอาได้ก็ไปทางหลังยังเหลือสองตองสุดท้ายไม่นายเฮาทักลงต่อมาจะเป็นแถวที่สองจะเป็นแถวทางหลังแถวทางหลังทุกๆแถวทางหลังไม่นายเฮาทักขึ้นจนมดแถวเลยเด้อ ต่อมาจะเป็นแถวที่3มแถวทั้งหน้าเนาะแถวที่สามแถวที่ห้าแถวที่เจ็เม็นทักคือกันเมดเม้นให้เฮาทักลงสองตองแล้วก็เอาแลนก็มาทางหน้าปลดออกหาตองเนาะเอาแลนโ็มาทางหลังทักลงหาตอง เลนก็มาทางหน้าปุดออกห้าเล่นก็ไปทางหลังทักลงห้าเราเล่นก็มาทางหน้าปุดออกห้า ถักลงสองตองวันนี้จะเมนแถวที่ห้าเนาะแถวทางหน้าไมนในเฮาทักคือกับแถวที่สามฮะเลยเนาะ บัดน,นี้จะเป็นแถวที่เจ็เนาะแถวทั้งหน้าก็เม่นให้เฮ้าทักคือกันกับแถวที่าหา้าัลแหละ โตมาจะเป็นแถวที่เก้าแถวทั้งหน้าเนาะเมนให้เฮาทักลงซีตองหลังจากนั้นเมนให้เฮาเอาเอาไม้นี่สดสด สี่ห่วงนี่เนาะสอดแบบสิเลิ่มมาถักตัวนี้ถักแบบนี้ลอดลอดสะลอดสี่ห่วงนี้มาแบบสี่เนาะเร้วปลดตัวนี้ออกปลดตัวนี้ออกเนาะแบบสิแบบนี้หลังจากนั้นให้เฮาถักลงเก้าตองเนาะ เกาตรงแล้วก็เห็ดแบบเกาเนาะเอาไม้นี่สดทั้งลุ่มเนี่ยมาถักอา่าถักลงห่วงนี่เนาะแบบนี้มาทางกล้องเนี่ยปลดตัวนี้ออกเนาะเป็นห่วงเลยเนเงี้เก็ถักลงเก้าตรง เหลือสีตองสุดท้ายเนาะไมนไ้เฮาทักลงบัดนี้จะเป็นแถวที่สิบเอ็ดเนาะจะเป็นทั้งหน้าแถวที่สิบเอ็ดสิบามสิบห้าสิบเจ็ดเมนทักคือกันเมดเมนไ้เฮาทักทักลงเจ็ดตอง เจ็ดตรงแล้วเลยค่ะเฮาเอาได้เกาะมาทางหน้าปุดออกหาตรง <c oughs> เอา <c oughs> เอาเล่นขอโทษเอาเล่นก็ไปทางหลังเนาะแล้วก็ทักลุงหา เหลือทรงตรงสุดท้ายไม่ให้ห้าทักลงเลยบันนี้จะเป็นแถวที่13เนาะทักคือเก่าแบบแถวที่สิอ็นั่นแหละทักลงเจดตอง ถักลงห้า นี่แถวที่สนะิบห้าเนาะแถวที่สิบห้ากระทักคือกับแถวตัวแถวที่สนะิบสามฮะแล้เนาะลงเจ็ด โตมาจะเป็นแถวที่17เนาะทั้งหน้าให้คห้เฮาทักคือกับแถวตูวที่15แห้านะเนาะ ันนี่จะเป็นแถวที่19เนาะแถวทั้งหน้าเม่นหนเฮาถักลงเก้าตอง ทักลงเก้าตองหลังจากนั้นให้เอาไม้นี่สอดก้องตัวซีตองเนาะซี่ห่วงเนี่ยแล้วก็ทักลงแบบเห็ดแบบเก้าอะไรเนาะปีนออกมาแบบ 6. นี้หลังจากนั้นให้เฮาทักลงเก้าตองเนาะ กาเหแบบเนะจากนั 9, ้นให้เฮาทักลงກก้าตอง แถวที่ซาวไปในเฮาทักขึ้นจนขึ้นเมื่อแถวเลย เวลาเราถักออกมามันก็จะเป็นลายแบบซีเนาะอันนี้จะเป็นทางด้านหน้าอันนี้จะเป็นทางด้านหลังลายนี้บุญยากเนาะง่ายๆเนาะมีแต่ซาวแถวเนาะถักแถวที่หนึง่งไปหอดแถวที่ซาวแล้วก็กลับไปแถวที่หนึงคืนเนาะง่ายๆโอเคหวังว่าเพื่อนๆจะส,สมักรลายนี้เนาะ